กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบผมไอช Channel Master TV กันอีกแล้วนะฮะ ในวันนี้อยู่ใน Roblox กับใน map ที่ไม่ได้ตึงเครียดอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปกันเนี่ย ก็ผมมีสิ่งมาแนะนำครับ นั่นก็คือ Fan page Action Channel Master TV อย่าลืมไปเข้าติดตามด้วยนะครับ พอดีว่าช่องผมมีกิจกรรมเข้ามาครับ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับวันฮาโลวีนครับ โดยกิจกรรมเนี่ยผมจะโพสต์ไว้ในแฟนเพจนะ คือจะกล่าวว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปส่งวิดีโอเกี่ยวกับผีมาครับ เป็นลิงก์จาก Facebook จาก TikTok จาก YouTube ได้หมดเลยครับ ส่งมาเลยครับ แต่ขอสั้นๆนะไม่ใช่ยาวเป็นชั่วโมงอย่างงี้ ผมจะมาทำคลิปกันในวันฮาโลวีนนั่นเอง นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กันใน map Horror Elevator Horror เป็นแบบยังไงลิฟต์ผีครับที่แบบว่าคุณภาพดีมาก ไม่ใช่กากๆอย่างที่ท่านผู้ชมคิดไว้เลย ใช่ไหมครับคุณกาฟิล
ใช่แล้ว
ก่อนที่เราจะไปครับเราต้องมีของติดไม้ติดมือไปตอนนี้ผมแอบเล่นมาเมื่อกี้เนี่ย51ทำอะไรได้เนี่ย ขยับได้แค่เนี้ย <laughs> ไปนั้นเข้าไปในลิฟต์กันเลยครับไป
เกียดใส่หน้ากากแล้วเพราะว่าช่วงนี้โควิดกำลังแรงๆนะฮะ
สุดยอดไปเลยฮะ มาครับหนีจาก
ใส่หน้ากาก
map แนวคลายเครียดมา map แนวแบบว่า
เออ
สนุกสนานไม่ต้องคิดอะไรมาก
<laughs> ใช่
จาก map ก่อนๆมีแต่ map ตึงๆโอ้โห มีแต่ map ตึงๆนะฮะช่องผม มี map พวกนี้บ้างก็ดีโอเคครับโอ้โห Squid Game
มีเสียงปะเนี่ย
กินอะไรแล้วกินแล้ว เดี๋ยวนะดะ Squid Game ไม่น่าเชื่อ1 นาที 11ทันไหมวะ
ไม่ทัน
ทำไมฟิลเรื่องวิ่งเร็ววะอ๋อฟิลมี coin อุ้ยดูก่อนเกือบอีก59วิไม่ทันแต่ฟิลทันฟิลมีที่วิ่งเร็ว
บอกได้เลยว่าอุ้ยใครโดนยิง
โฮ้ย
พี่
บีบหมีบีบหมี อุ้ยโอ้โห
โอ้โหโอ้ย
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว โอ้โห30วิไม่ทันไหมวะไม่น่าทันเฮ้ย23วิ ทันไหมวะหมีช่วยฉันด้วย10 19 8 7 6
รีบหัน รีบหัน
5 4ว้าว นึกว่าตายซะแล้วกู โอ้ยมีแพนด้าช่วยกูเอาไว้ มีแพนด้าช่วยกูเอาไว้
โอ้ยเพลงลิขสิทธิ์
เฮ้ยเพลง stop อะไรไอ้ stop อะไร มี stop เอาเพลงเบาเพลงเบาเพลงเบา เกมต่อไปคืออะไรวะ
บอกเลยว่ารีคอยนี่ของดี
คืออะไรอะอะไรเนี่ย
โอ้
เอ้ยอันนี้เดินไปได้ใช่ไหม ฟิลไม่มีคอยเฮ้ยมันอิดปะวะ
please
แผ่นกระดาษลงไปในตรงไหนวะท่อ
ท่ออยู่ไหนวะเดินหาท่อแป๊บ
อยู่นู่นเปล่านู่นอะ
โอ้โหมัน
ไม่เป็นไรพอมีหลวงพ่อหมีฮะหลวงพ่อหมีเพิ่งปลุกเสกมาไปแล้วกูว่ามันออกมาจากตรงนี้แน่นอนอุ๊ยอะไรเข้าไปปุ๊บ
จากวัดไหน
ยังไงต่อ
แบบนะเอ็นตัวก่อนรู้สึกไม่ค่อย
อิดพุ่งมา ต้องแช่
ไม่หมายถึงว่ามันจะไม่พุ่งมาใช่ไหมหรือมันจะพุ่งอุ้ย
เฮ้ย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 
You'll float too.
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ
โอ้
วิ่งก่อน ตรงนี้เข้าไม่ได้ แย่แล้ว โอ้โหมันไล่หวดยับยับเลย มันไล่แล้ว ช่องแอร์เปิดยังวะ
ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด
เห็นไหม มันไปได้ไหมล่ะไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
พี่ก็นึกว่าไปได้
ต้องวิ่งหนีเดี๋ยวมันจะเด้งเข้าลิฟต์เองอะ
โอ้ไล่หวดยับเลยอะ หลวงพ่อหมีช่วยด้วย เอาผู้หญิงคนนั้นตายตายแตกเรียบร้อยโอ้ยจะรอดด้วยแล้วมันจะสิ้นสุดที่เท่าไหร่เนี่ยเราต้องรอดูต่อไปครับว่าจะเจอผีอะไรบ้าง
บีบบีบบีบแล้ววิ่งมา
ผมว่ามีทุกผีอะผีอะไรที่ดังๆก็ Slender Man Five Nights at Freddy's มีแน่นอนเอาเพลงเบาแล้วเพลงเริ่มเบาแล้ว ข้างหน้าจะมีอะไรหรือเปล่า
คอยรอเลยจ้ะ
โอ้ย
โอ้
First Person ซะด้วยนี่มัน SCP
ถ้าใครเคยดูนะห้าม
อะไร 1173
มันจะกระพริบตาเว้ยแล้วถ้าเราอะกระพริบตาแล้วมันจะโผล่มาเพราะว่า SCP ตัวนี้มีฉายาว่าห้ามกระพริบตาแม่งคือตัวหนึ่งที่ว่ากระพริบตาชิบหายไว้พอดแน่นอน
โอ้โห โอ้โหแป๊บ
ผมไปแล้วผมไม่อยู่ใกล้มันไม่งั้นเอ
หลวงพ่อหืมี
อแน่นอน
หลวงพ่อหมีช่วยเราได้เว้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ไปแล้ว
ไกลมาก
โดนมันก็โดนกูนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยไกลมากไกลมาก
โอ้ชิต
วิ่งก่อนวิ่งก่อน โอ
อ้าได้เวลา
ยมันปีนขึ้นเสาไงเอ้ยตรงนั้นไปได้ปะ
วิ่ง
เฮ้ยมันขึ้นไปไงอะ
ขึ้นไปไงวะ
เออ โอเค รอดใช่ไหมอ้าวโอ้รอดด้วยรอดด้วย
เออ
เฮ้ยรอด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 เพลงมันมีลิขสิทธิ์ไปเนี่ยแล้วก็เปิดดังเต็มที่เลย
ใช่ไหม
เลขลิฟต์นี่กดได้ไหม
ครับ กด
เฮ้ยมันเลือกได้ด้วยว่ะเลือกกดเลือกดิอ๋อเสีย
ไม่ได้อะ
Robux เสีย Robux โอเคโอเคโอเค
แล้วแม่งทุกการเลือก25 Robux ฐานตัง
ผ่านตังโลกเด็กตังทางตรงอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหน่ากลัวว่ะ
อะไรวะไม่อันนี้ไม่รู้จักจริงๆแต่ก็เดินอะ
มาหลวงพ่อหมี เฮ้ยเสียงงี้มากูวิ่งกลับเลย มาปุ๊บกูวิ่งกลับเลยฟังจากเสียงแล้วไปปะทะมันตรงๆเลยดีกว่าเฮ้ยมาดิ หมออีกาวิ่งมาแล้วครับ
วันนี้วิ่งไปแล้วโอ้โหแม่งยังมืดเลยมันมืดเกินมองไม่เห็นไปแล
อะไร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  โอ้โหมืดมาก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 
้ว เฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็น
เฮ้ยมันมืดขึ้นเรื่อยๆเว้ยละ มองไม่เห็นมองไม่เห็น ว้าวอ๋อเข้าลิฟต์ไม่ทันตาย
ลากก่อย
โอ้โหผีน่ากลัวมาก
ผม โอ้โห
มาครับเสียงเพลงนี่แบบดังกระหึ่มลิฟต์เอ้ยเอ้ยเต้นกันในบนลิฟต์เอ้ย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  เจอเลยใครมันมองหน้ามองหน้าทำไม มาแล้วอันนี้อะไรเนี่ย ป้ากลัวเหรอหรืออะไร อันนี้โอ้ตกไปตายไหมอ๋อเป็นเงาต้นไม้
ไปแล้วกัน เฮ้ย The Maze อดิเวออปีไม่ใช่หรอก
แล้วตามไอ้นี่มานี่รู้สึกไม่เป็นประโยชน์นัก โอ้ฟิล์มมีคอยโคตรโกงอะ
เขาวงกตนะย้ำนะเขาวงกตนะ
เราต้องเข้าไปใช่ไหม
ลองดู มาให้เราไปหาทางออกใช่ไหม
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
เจอทางออกแล้ว
เป็นบ้านตุ๊กตาที่มีแบบ เป็นแบบว่า มันเป็นคนงอกกรงเล็บออกมาร้องไห้อะ อันนี้ทางออกใช่ไหม เข้าไปใกล้เหรอไม่เอาไม่เอากลัว
ครับอ่ะ
อุ้ย อ๋อต้องเข้าไปแตะใช่ไหม
มั้งหรือมันหรือลิฟต์มันหรือมันปิดอยู่แล้ว
หรือมันรีพอดี
อันนี้ไม่รู้
น่าจะเข้าไปแตะอะ โจโจเต้นเต้นเอ้าโจอะไรอะท่าทำอะไรทำอะไรทำอะไร <laughs> เหมือนคุณเมากาวเลยไอหัวตั้งอะไรวะ
<laughs>
คนเมากาว โอ้โหมีมิกปะเนี่ย นี่ปิ้งอะไร
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยทำไมผมเป็นศพพี่ทำไมผมทำไม
อะไรอะ โอ้
เฮ้ยทุกคนนี่เพื่อนเราหมดเลยปะเนี่ยเพื่อนเรานี่เป็นเพื่อนเราใน friend list อะ
จริงเหรอ
เออใช่เนี่ยเพื่อนหมด
เออใช่แน่ๆคนนี้เพื่อนพี่อะไรหน้าอะไรหน้าจำได้คนนี้แหละเพื่อนพี่เออว่ะเออว่ะเออว่ะ
เอ้า ทำไมเพื่อนกูใน list มาอยู่ตรงนี้หมดเลยอะ
ทำไมเพื่อนกูเข้าไปตายกันวะ
ผมเห็นไอชั่นอะผมเห็นไอชั่นตายอยู่หลังน้ำตกอะไอชั่นอะไอชั่นแม่งลอยหลังน้ำตกอะ
โอ้โหโคตรน่ากลัว
เออแอคชั่นเฮ้ยไม่ใช่แอคชั่นมันกูนี่หว่า
โอ้โหแต่ไม่มีเองเลยเสียใจด้วยนะครับแต่
ผมอยู่หลังน้ำตกอะผมตายอยู่หลังน้ำตกอะตัวผมเองอะตายหลังน้ำตก
มีเพื่อนเก่าเพื่อนแก่พี่อยู่
นี่แล้วก็มีเอยนี่น้องพี่นี่อยู่ตรงนี้เลยนอยรอตุ๊บป่อง
โอ้โหน่ากลัวตรงๆปะ
ทำไมอยู่ดีมันเอาเพื่อนเรามาลอยวะลอยหมดเลย
คนสร้างโรคจิตมั้ง <laughs> เราจะมาคุยกับคนภายในนี้กันนะฮัลโหล เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยลืมตัวโอลืมตัวโอลืมตัวโอฮัลโหล
เฮลเฮล
เฮลใช่ลืมตัวโอฮัลโหล
นรก
มีใครทักไหม ไม่มีสัญญาณตอบกลับจากทุกคนที่อยู่ในลิฟต์
เลขหมายที่คุณเรียก
ไม่มีสัญญาณจริงๆด้วยอันนี้ท่าเต้นเมากาว
นี่ มีคนตอบกลับหนึ่งคนสอง
ฮ่ายเอ้ยมีคนตอบกลับครับปรบมือ มึงได้ออกช่องแน่นอนนี่แหละผีเลย โหผ้าบ้านสวยผี ฟาสโมโฟเบียเหรอตรงประตูว่ามีเรื่องว่ะไปออกไปก่อน โอ้โห
เฮ้ ย
เอาไงกูแอบดูตรงนี้แหละ
มาปิดหน้าต่างปิดประตู The Darkness Beyond
แล้วไงใครไมเคิลไมเออร์ LOL คือ มันเล่นเปียโนให้เราดู อ่ะ มันเล่นเปียโนเสร็จแล้วก็ฆ่าใช่ไหม หรือมันมาเล่นเปียโนให้เราดูเฉยๆ เฮ้ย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 วิ่งวิ่ง
เฮ้
มันจะเปิดเข้ามาได้ไหมวะเฮ้ยเฮ้ยบนพัดลม สูงเกินสูงเกินเฮ้ย ปีนขึ้นไม่ได้เออปีนได้ปีนได้ปีนขึ้นได้ขึ้นได้แล้วมาแล้วเล่นเปียโนจบปุ๊บไล่ฆ่าเราปั๊บ
ขึ้นยังไงวะน่ะ ใครจับผีมา
สูตรสำเร็จโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ฟิล แย่แล้วมาอยู่ใต้ตูดพี่
เห็นแล้ว
เอาไอ้นี่ไอ้เมากาวแตกไอ้เมากาวตายครับไอ้เมากาว เอาไอ้นั่นเขาไปอยู่ในนั้นตายครับโอ้โหน่าสงสารมากเป็นการตายที่อนาถมากเลยครับนี่กระโดดยั่วฆาตกรอยู่เดี๋ยวผมก็อยู่ข้างบนนี่ครับผมกลัว Hello guys don't forget subscribe action เอ้ย CH Master TV โปรโมทช่องผ่าน Roblox นั้นมันง่ายซะเหลือเกินให้เฮ้ยมึงไม่ตรงคำถามเว้ย อ๋อพี่ไปตอบ Hello guys ลืมโอ้ SCP อีกแล้ว SCP หน้ากาก
SCP อะไรวะน่ะคืออะไร
SCP หน้ากากเหรอ
พี่หน้ากาก
ฮะฮะฮะมีดลอยได้มีดลอยได้
อ๋อเพื่อนถือมีดเพื่อนใส่หน้ากากแล้วถือมีด
อ๋อไอ้น่ะ วิ่งปิดได้ไหมปิดได้ปิดได้ปิดได้ด้วยปิดได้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 
เอาอย่าคิกกูเปิดประตู
โอ้ยสนุก มันอยู่ในปิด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 ประตูปิดประตู มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วโอ้เพื่อนมันไล่ฟันกูเลยลบ เฮ้ยจะปิดประตูทำไมเราเปิดปิดปิดเอออย่างนั้นแหละขังมาเฮียขังใครบ้างวะน่ะ
เฮ้ย
มาทุกอย่างจะง่ายขึ้นเมื่อเรามี speed coil
โอ้ย ได้ตังค์
โอ้ยแกนนี่ทำไมแกนนี่อ๋อเนื้อเรื่องแกนนี่แกนนี่ตรงนี้ครับแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านอ่ะฮะ
ยายอยู่ไหนเอ่ย
คุณยายแกนนี่ครับอยู่ไหนครับผมมาหาแล้วหลานมาหาเนี่ยต้อนรับหลานโอ้โหขอโทษ หลานมาหาต้อนรับหลานหน่อยคุณยาย ดูทรงแล้ว
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยหมอกเต็มเลยวะ
ไปแล้วจังหวะนี้
กลับดีกว่าวะเฮ้ยอะไรใครถือมีดโอ้ใครฟันตูดกู
อ๋อโอ้ยยายโอ้ย
โอ้ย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 เจ็บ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 วิ่ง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 
ให้ speed coil ก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้
ไปข้างในครับตรงไหนวะเนี่ย ใครนะแคนนี่บอกว่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หรือใช่วะ
มันเป็น player นะแกนนี่อ่ะพี่เห็นชื่อมันอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอจ้าเอกพอดีอ๋อ
โอ้ย
เฮ้ยว่าไงนายเป็นแกนนี่ที่กากมากเลยนิบ แล้วนายเป็นแกนนี่ที่กากมากอย่างนี้ต้อง นิบเพลงมันโดนลิขสิทธิ์ไปเนี่ยกูก็เปิดนะเฮ้ยไอ้นี่ขวัญใจโซนิกว่ะใส่เสื้อโซนิกโคตรเท่เลย อะไรเสียงเพลงเบาอีกแล้วครับ
ไม่ถือ speed coil เลยเพราะว่าบางทีมันก็ไม่มีประโยชน์
มีพี่ว่ามีมากเลยนะ อันนี้อะไรเนี่ยเว้ย
โอ้ ย
ผู้หญิงทำไม คนนี้คุ้นๆไว้แต่งตัวคุ้นๆเหมือนใครบางคน
ชื่อเหมือนเพื่อนโอ้โห
ไฮ เจสัน
โอ้คือ
กูกลัวหัวหดเลยกูไปยืนตรงนี้เลย ทำไม
ไม่เอาดีกว่าเราต้องใช้คอยเป็นประโยชน์ต้องใช้คอยให้คุ้มค่า
no มึงไม่วิ่งโอ้โหย แล้วก็วิ่งไล่เราต่อ ตามสเต็ป
หนังผี
มันออกล่าเอ้ยมันมืดอ่ะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน spawn ตรงกูทำไมกูโชคร้ายขนาดนี้มัน spawn ตรงกูเลยเฮ้ยหัวของผู้หญิงคนนี้เก็บมาได้ไหมอ้า อ้า บนเต็นท์เฮ้ยขึ้นเต็นท์ได้เว้ย
คอยช่างมีประโยชน์
โอ้ยฟันทีนี่โอ้โห
สาม
1 2 3ทีตายเรายังเอาชีวิตรอดต่อไป
เอไอคนนี้ดู
Squid Game อีกแล้วเหรอ Squid Game อีกแล้วโอ้โหมันตามมาหลอกหลอนเราทุกที่ครับเรื่องมัน Facebook YouTube เจอหมดอะนี่อะไรเนี่ยไอ้ม่วงไอ้นี่โอ้เอฟเฟกต์ออร่าม่วงนี่แบบกินเต่า
ไม่ใช้คอยเลยอยากจะวิ่งธรรมดา
อยากก็ว่าเกิ
โห
อุ้ย อุ้ยใครโดน
เฮ้ยไอรองเท้านั้นโคตรไวรองเท้าอะดูดิ
สุดยอด
ไวกว่าคอแล้วอีก
ไวเกิน หันไปสิโอ้โห ไม่น่าขยับ เอ้ยเสียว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  เอาไอ้ม่วงวิ่งไม่ตายเว้ย เฮ้ย ปุ๊บ
ที่การใช้คอยตอนท้าย
โอ้โหคนนั้นตายไม่นะฉันจะจำนายไว้ไปตลอดกาล นี่นี่นี่
เพลง เพลง
นี่
เพลงช้าโอ้ย
อะไรอะอะไรอะ เฮ้ยว่ายน้ำเร็วเว้ยว่ายน้ำเร็วเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยขึ้นไปบนขึ้นไปขึ้นลองขึ้นไปว่ายขึ้นไปดิ โอ้ปลาปลา
อะไร
อ๋อขึ้นไม่ได้ครับสิ้นสุดแค่นี้
ลงดีกว่า
กูเดาไว้นะไม่ปลาหมึกก็ฉลามอะที่ไล่ฆ่าเราอะ เนี่ยนั่นปลาเลยเนี่ยลองไปหาลองไปดูใกล้ๆดิ
เออ
มันจะฆ่าเราไหมวะ
เงี้ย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 
เอ๊ะว่าไงปลาปลา
ขออยู่ในลิฟต์ก่อนกลัวอยู่ในลิฟต์ไว้ก่อน
โดนตายไหมวะ ว่าไงปลาจ๋าเฮ้ยโดนไม่ตายวะ
เงี้ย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  ผมอยู่ในลิฟต์ผมก็จะไม่ตาย
เอ้ยปลาเอ้ยว่ายน้ำกับปลาเว้ย โคตรได้อะอุ้ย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 
<laughs> อะไรวะเนี่ย เปียกรอดปะ
กูไม่น่าตายตาย ตัวปะเอกเลย
<laughs> ผมอยู่ในลิฟต์กับเพื่อนแม่งไม่รอดเฉย
โอ้โหนี่ทางนี้สอยรู้ว่า ด่านนั้นอยู่ในลิฟต์อย่างเดียว ไปครับ3 2 1ไป เปิดรีบมา เกมแกะน้ำตาล <laughs> โอ้โห ผีทีวี ผีทีวีแน่นอนทีวีซ่าๆแบบนี้
ใช่เหรอ
เตรียมใจไว้เลยฮะผีทีวี
ถ้ามีก็ขอนั่งดูก่อน
มันจะทำให้การดูทีวีของคุณนั้นไม่น่าเบื่ออีกต่อไป กูไปแล้วไปตรงที่มันไม่คิดว่าปลอดภัยอะโอ้กูว่าแล้ว แล้วไงต่อ เอาไป
เฮ้ย
เอ้ยไล่ฆ่าเราด้วยว่ะ
นั่นมัน
เวรละ ฟิวครับตรงนี้ครับฟิวครับล่าท้าผีครับจังหวะนี้คุณฟิวเอา ฆาตกรเมากาวครับจังหวะนี้
เฮ้ยเฮ้ยมันโดดได้
อุ้ยอุ้ย โอ้โหแย่มันเป็น player อะฟิว แล้วดูชื่อกับพฤติกรรมมัน ตรงข้ามแอมกูด เอาโอ้โหรู้สึกว่าเครื่องมัน lag มากเลยอะเห็นปะ
อืม
เดินทีนี่ก็ตกเลยอะนายใช่ไหมกูดนายใช่ไหมเปิดมาคือ โซนิกเหรอ
ไม่รู้ขอเล่นก่อนแล้ว แอ
โอ
น้
ย โดด
อ้าตก
โดด เฮ้ยจะ โดด เฮ้ยตกโอ้โหมันตกได้ไงวะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มา ถ้าถึงเส้นชัยจะเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้ วี่ วี่
เกือบตรงไหนวะ
วี่
เฮ้ยผมใกล้ถึงแล้วผมใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ยตกโอ้ย
เอาตรงนี้โอ้โห มันมีทางหลอกด้วยจิตวิทยานี่
เฮ้ยทำไมมืดอ่ะ
อ๋อโซนิกโดน EE เปล่าวะ
ผมไม่เกิดเลยผมไม่เกิดผมบั๊กเอ้าแล้วหลุดออกเกมไปเลย
เอ้า
ไม่ได้ออกเกมคือตายเลยผมตายเลยตายเลยอ่ะ
คือ อ๋อกี่ครั้งอะ
แต่เมื่อกี้มันพูดหน้าจอดำแล้วผมก็ตายเลย คืออะไรวะ
พี่ก็งงเหมือนกัน ตรงนี้แต่ทางหลอก เฮ้ยโอ้โหอะไรอะมันต้องขอบจริงๆเหรอวะเอาจริงดิ เฮ้ยไปขอบเกิน
ปิดปิดลิฟต์ปิด
เอา ชนะครับหนึ่งตัวเอ้าไม่มีตัวอะไรเล่าเอ้ยไม่มีตัวอะไรไล่ แล้วมันสร้างมาเพื่อ โอ้โหบ้านสวยจังวะ
พาร์ทเมนเนอร์
เข้าไปครับ
เข้า กลัวแม่งจะมีตัวอะไรอะดิ
ประตูเปิดไม่ได้ด้วยนะ นี่ผีทีวีหรือเปล่าเปิดทีวีได้ไหมไม่ได้อีกเอ้ยเปิดได้เปิดได้
นั่งดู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 ทีวีอะ
เอา มันมีปุ่มให้กดอะแต่กดไม่ได้ไม่มีอะไรเลย อะไรเนี่ย This is new home นี่คือบ้านใหม่ใช่เหมือนกัน
เฮ้ย
เอา first person เอา คือเอา กระพริบตา คือ หลับง่วง
หรือวะ
หลับนอนกลนด้วยนะ
ไม่เห็นอะไรเลยอะ
เฮ้ยเฮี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 ย โอ้ยมันอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง อุ้ยข้างบนทางตันเอาไงดีใครเป็นวะไอ้ฟิวเหรอ
ไม่ใช่อ้าฮะวิ่งสับทีมแท็ก
มันหาอยู่มันหาเป็น player แน่ๆมาแล้ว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  เฮ้ย
มึงไม่เห็นเหรอวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่เห็นเหรอวะ มือกับรับโอ้โดนทีเดียวตายเลยเหรอ โอ้ยทีเดียวตายโหดเกิน
จะมีเท่าไหร่300เมื่อไหร่จะถึง 400แล้วน่ะอีกสักพักนึงอ่ะพี่สู้ตาย
300
เป็นกำลังใจให้โดยตุ๊กตาหมีแพนด้าหมาแพนดี้
นี่ อะไรอ่ะ
ลอยได้
เฮ้ย ลอยได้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  โอ้
จะเจออะไรอีกปะเนี่ย
แต่แบบเราบินได้โดยที่ไม่มีอะไรวะ โดยไม่มีออกซิเจนเว้ยสุดยอด ดวงอาทิตย์โอ้โหแม่งโคตรไฮเทคอะ
แต่ดวงอาทิตย์ระวังตายนะ
ตายด้วยเหรอ
ไม่รู้เดาแต่อย่าแต่โอ้ย
โอ้ยเฮียโอ้โห เอเลี่ยนเอเลี่ยนทำไม
รอด้วยรอด้วยไปด้วย
โอ้ยโอ้มันจะยิง UFO
อ้าฮ่าใกล้ๆกูเลย
ลบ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 
อุ้ยชิดชิด
ไม่อยู่ตรงกลางก็พอแล้วโอ้ย
ไม่ตายผมตาย
สู้ๆเป็นแรงใจให้
กิ้วใช่ไหมโอ้โห
เฮ้ ย
โคตรไกลเลยผมอยู่ตรงนี้เห็นนมเป้าเขียวๆอ่ะ
อันนั้นก็เกิน ไปถ้าเราไปอยู่บน UFO อะ
จากเบนเทน
โอเคเราพี่เริ่มอยู่บนหัว UFO แล้ว
พี่
โอ้
อ้าว
เอาตกตายเปล่าวะต้องรอดโอเคเอ็งรอดปะ
หลอดกันแค่เนี้ย
อะไรจิ๊กซอว์
โอเค
เหรอ อะไร
เฮ้ยอะไรบนหัวกูเนี่ย
อ๋ออะไรโอ้โหเครื่องระเบิดขากรรไกร พี่เคยดูหนังเรื่องนี้อยู่ ชิบหายแล้ววิธีการรอดคือ หวัดดี ไม่อยากเล่นกับมึงอะ อะไรเนี่ยไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นเกมอะไรกูไม่เล่น หากุญแจ มีกี่คีย์อะ
คีเดียวคีเดียว
คีย์เดียว จริงปะเนี่ย ทำเป็นเล่น เจอแล้วพี่เจอกุญแจแล้ว พี่รอดแล้ว
เฮ้ยผมไม่เจอกุญแจผมเว้ย
มันเป็นกุญแจทองทองเว้ย
อยู่ไหนวะ
เจอยัง
ไม่เจออะเอ้าอยู่ไหนวะ
แต่มันต้องแย่งกันเหรอ8 วิฟิวอีก8 วิอีก8 วิ อีก8 วิ 3 2 1 โอ้ no
ไม่เจอ มีพานไกลอ๋อ
โอ้
ผมเพิ่งเจอตอนท้ายเพิ่งเจอมันอยู่ตรงหลังนี้
โหยเคเสียใจด้วยนะฮะ
มาลองของใหม่ซะหน่อย
นี่เฮ้ยรองเท้าโคตรเท่ไนกี้ครับเขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่าย
ไอ้จี้ ลองวัดสปีด
อันนี้อะไรครับ จิ๊กซอว์อีกแล้วโอ้โห จิ๊กซอว์2ต่อติดอย่างเงี้ยเหรอไม่เอาไม่เอากูไม่เล่นเกม
ผมไม่ไปอ่ะผมไม่อยากตาย
เอ้ยมันมีทางขึ้น ทางขึ้นคืออะไรอ่ะ
ผมไม่อยากตาย
คือ
ลุยกันเลยผมไม่ไปหรอก
อะไร
ไปก็ตายเปล่า
ศูนย์อ่ะฮะ
สู้ตายนะ
โอ้เอา แล้วตรงนั้นมันจะไปถึงไหมอ่ะ เราจะรอดยังไงอ่ะ
อยู่บนลิฟต์อยู่บนลิฟต์ชิวอะเยอะเลยอยู่บนลิฟต์ผมไม่ได้ลง
เอา แล้วคืออีอย่างเอาเราจะไปยังไงตรงนั้นกระโดดไม่น่าถึงอ่ะ
เพลงติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวมันร้อง
นั่นแหละ เปิดมา
ไอ้ไนกี้
ติง
อ๋อ
อะไร คือ
กูจะกระทืบ
โอ้ยฟิลไปไหน กาฟิลเอาเลยเด้อ โอ้โห เชี่ยอะไรวะน่ะโอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย ฟิลรอดิฟิลรอดิมึงเป็นวิ่งเร็วอ่ะมันมาเป็นฝูงเข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจแล้ว โอ้โห Train to Busan เวอร์ชัน Roblox เยอะมาก ฮัลโหล โอ้โหโอ้โห โอ้ยฟิลมึงจะรอดทำไมเล่า เอาแล้วคนนั้นตายเรียบร้อยครับ เฮ้ยฟิลยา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 
ไปแล้วโอ้โหแตก
ยายายา ฟิลรอหน่อยรอหน่อยรอหน่อย
นี่มาผีผีมานี่
รอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยจะได้รองเท้าแล้ว
มานี่มา แล้วมันโอ้
โอ้ ยอีกตัวนึงอีกตัวนึง วิ่งก่อนอ้า เฮ้ยเร็วเกิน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  เร็วเร็วดิพากลับ กูเกือบตาย
เอาเฮ้ยดีมันโอ้โห ผม
เกือบตาย อ๋อนี่ สวัสดีครับ คนนี้นี่หว่า ว่าไงว่าไงน้องผมเองน้องผมเองน้องผมเอง
ยังเพื่อน
ฮัลโหล
ตัวซอมบี้ตบเกือบตาย
Hi XD ไปครับออกช่องอีกแล้วครับน้องคนนี้
ช่องเยอะน้อง ไนกี้ติดเทอร์โบ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มีลิงติดหลัง <laughs> ลิงแดง <laughs> ดูดิลิงแดงติดหลังโคตรน่ารัก ในที่สุด map ที่กูตามหาก็มาแต่ออกไปไม่ได้ โอเคผมเชี่ยวชาญเกมนี้ดีฮะแต่ไม่รู้ใน Roblox มันจะเป็นยังไงต้องเปิดครับแบตมันจะหมดมีแบตเปล่าวะถ้าไม่มีก็ปิดเลย อยากปิดแบบนี้มานานแล้ว
นี่ก็ปิด
ฮัลโหล ไปดูจอยวิกิโลตับเตปตปตปตว้าว
โอ้ย
ชิกะ แบบไม่แบบ ตอนไฟดับปุ๊บหน้ามันจะเปิดแสง
อืมแล้วมันจะมีอะไรมันจะพุ่งเข้ามา หาเราเหรอ
jump scare ดิครับ ไอช่วงเวลานี่แหละคือแบบ สมมติตี 5แล้วอะแล้วมันร้องเพลงปุ๊บเราก็สามารถผ่าน6 โมงได้ถ้าทันนะถ้าเวลาหมดก่อน เอาทำไมเสียงมันเป็นเสียงภาคสองอะ งงนะ
อุ้ย
โอ้ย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 
โอ้โห
เกือบตายมา ผมขอไปเอารองเท้าไนกี้จอแดน ไอหัวลอยได้หัวลอยได้ เอากล้วยดีกว่าไหมฟิลลองกล้วยไหม เอากล้วยแล้วกัน มาได้กล้วยมาแล้ว ทำอะไรได้อะ อ๋อเดินแล้วจะลื่นเดินแล้วจะลื่นอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ตังค์พี่เหลือสามเองนะ
ตังค์พี่เหลือ3เว้ย เอ้ย เรียกเขามาใครอยากกินกล้วยมาทางนี้
ไหนโอ้
โอ้โห
เอาไว้แกล้งเพื่อนได้อะ
<laughs> ลื่นกันให้หมดเฮ้ยฆาตกรนี่ฆาตกรก็ลื่นได้ดิ
อืมลองดิ
ไม่ได้ เอา first person หลับเจฟอีกแน่นอนเอาอีกแกหลับอีกแกกูเกลียดการหลับ
ถ้าพูดถึงหลับมันจะนึกถึงใคร ใช่แล้วเฟรดดี้คูเกอร์นายคิดถูกแล้วล่ะ
มันไล่ไง มันมาแล้วโอ้โหเสียงชิคชิงอะไรกอร์ดอนเลมเซ่
<laughs>
มาแล้วเอากล้วยไปแดกคือเอากล้วยไปแดกลื่น ลื่นกล้วยฆาตกรลื่นกล้วย
เอาแล้วไม่ลุกขึ้นมาด้วย
ฆาตกรลื่นไม่ลุกไม่ลุกด้วยฆาตกรลื่นกล้วย
<laughs> โอ้ย
โอ้ยไอฟิวไอฟิวไอฟิว ฆาตกรล้มกล้วย I'm
อ๋อนี่ไงมันจะเป็นกล่องลิง
recording Hey my friend มาหว่านกล้วยครับกล้วยยิ่งเยอะยิ่งดีครับ เอามาฆ่าเพื่อนนั่นเองโอ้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 ยเฮ้ยติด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 
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็นหว่านกล้วยไว้ผีจูออนสะดุดกล้วย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยกูวางไว้ให้ผีจูออนไม่ได้วางไว้ให้มึง ไปกับน้องคนนี้ดีกว่า
จะตายยกครอบตายกันยกแก๊ง
อะไรมันล้มนี่รู้จักกล้วยปะครับรู้จักกล้วยเปล่า
ถือมันถืออะไรวะน่ะ
มันถือหมี
อุ้ย
โอ้ย
อ้า ย
สะดุดกล้วยสะดุดกล้วยสิลื่น <laughs> ผีสะดุดกล้วย
แล้วคือผีมันโดดไม่ได้ไงมันก็ลุกไม่ขึ้นไง
ก็จบคลิปไปแล้วครับก็ใครชอบคลิปนี้เราก็ไลค์ก็แชร์กันด้วยนะก็ก่อนจะปิดคลิปไปก็ต้องบอกว่า เข้าไปร่วมกิจกรรมนั้นกันด้วยนะครับ ก็ใครชอบนี้ดูกดไลค์ก็แชร์ครับใครตรงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ